สวัสดีครับผมคลิปนี้เจอกันอีกแล้วครับ ตัวนี้เราอยู่กับตัว Formula Power Amp Formula X นะครับผมรุ่น เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ผมก็ยังไม่เคยเจอไส้แบบนี้นะ เดี๋ยวต้องมาลองซ่อมดูครับผม สภาพด้านในนี่สุดๆจริงๆนะครับผม ชุดจ่ายไฟนี่ไม่รอดนะครับผม ไหม้ทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยนะครับผม สภาพดูไม่ได้เลยครับ ขาดขาลุ่ยออกหมดเลยนะครับผมนะลองดูอีกรอบครับผม มันจะรอดไหม ไม่คลิกให้เราเลยครับ เงียบเลย ครับผม ตอนนี้ผมก็เจอตัวปัญหานะครับผมเจอปัญหาละ คือมันเป็น transistor drive นะครับผม ตรงนี้นะครับผม มันมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ ได MOSFET นั่นเองนะครับผม แต่ผมแปลกที่ว่าตอนที่เราวัดนะทำไมแรงดันมันได้นะ ก็งงอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับ นี่นะครับผมสองตัวนี้นะครับผม เป็นเบอร์ เอ หนึ่งศูนย์สองสาม นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับผม เป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับ เห็นไหมครับผม มันไม่ขึ้นเลย ไม่กระดิกเลย มิเตอร์เราใช้ได้นะ แต่นี้เราไม่กระดิกสักนิดเลย อันนี้ขึ้นมาหน่อยนะ นะฮะ ไม่ขึ้นเลยนะครับผม แต่ว่าของของใหม่นั้นนะครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับ เอ หนึ่งศูนย์สองสาม นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขากลาง ขาขอบนะครับผม เนี่ยมันต้องขึ้นอย่างนี้ครับ มันถึงจะใช้งานได้นะครับผม งั้นก็สรุปก็เปลี่ยนสองตัวนี้อีกนะครับผม อืม จุดเล็กๆ มองข้ามไปได้ยังไง แต่มันก็ไม่ไม่ให้เห็นนะ มันไม่มีรอยไหม้เลยนะ อ่า ยัดใส่เข้าเหมือนเดิมครับผม ตำแหน่งเดิม ที่เดิม ล็อกขาไว้นิดนึงโอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้ว ตัดขาเลย ตัดขาเลย ตำแหน่งสวย เอาลองดูอีกรอบ ถ้าแดงแจ๋เหมือนเดิมก็ ซ่อมอีกครับ ไม่รู้จะทำไงต้องซ่อมให้มันได้แหละ ปึ๊บเห็นไหมครับผม เขียวแล้วเห็นไหม ผมบอกแล้ว เรามาถูกทาง เดี๋ยววัดไฟวัดไฟ ไฟที่แรกเราวัดได้ สี่จุดแปด นะฮะตรงนี้เดี๋ยววัดดูอีกรอบ อืมประมาณ สี่จุดสาม เพราะว่ามันมีเกจเข้ามานะครับผมตัวมอสเฟตเข้ามา มันเลยทำให้กระแส ตรงๆจาก ไอ ซี อ่ะมันไปขับตัวนี้ไม่ได้นะครับผมมันเลยมีทันเตอร์ไดช่วยนะครับผม อันนี้เปลี่ยนจัดการไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ดูฝั่งขยายบ้างนะครับผม ฝั่งขยาย เดี๋ยววัดไฟดูมันจะเป็นสภาพแบบไหน ไม่มีไฟมาเลย เงียบเลย อย่างน้อยต้องมาสักข้างสิ นี่นะฮะ ไม่มีไฟมานะ หมายถึงว่าไฟมาเลี้ยงเกตนะฮะ แต่ว่าไฟที่มาเลี้ยง ชุดขยายน่าจะมาแล้วนะ เดี๋ยวจะวัดให้ดู นี่นะครับผมไฟร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสามตัวนี้นะครับ แต่ไฟมาเลี้ยงขาเกตนี่ไม่มีเลย ไม่มีมาสักแอะเลย เงียบเลยครับ เงียบสนิทสิทธิ์สายหน้า โอเค โมดูลน่าจะไม่พลาด น่าจะไม่รอดไม่ใช่ไม่พลาด ไม่รอดครับผม ซ่อมโมดูลครับ ถอดออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวโมดูลนะครับผม นี่ครับที่ผมบอกว่า หน้าตานี้ผมยังไม่เคยเจอนะครับผมดูสภาพโมดูลก็ เยินพอสมควรนะครับผมเหมือนโดนความชื้น เกิดการกัดกร่อน จากตัวน้ำยาตัว C นะครับผม ตัว C คายน้ำยาออกนะเนื่องจากตัว C เสื่อมสภาพนะครับผม จะดูว่าเราแก้ไขมันจะหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะไล่เปลี่ยน C ใหม่ให้หมดนะ แล้วไอ C พวกนี้มันจะรอดไหมนะผมโดยเฉพาะตัวได ที่มันชอบพังนะครับผมตัวนี้ ไม่ได้ไดมาโดยตรงนะครับผมมันยังมีตัวนี้นะครับผม เนี่ยทันเตอร์ สองคู่นี้นะครับผม ไดช่วยเกตอีกอีกรอบนะครับผมเพื่อ กระแสแล้วก็แรงดันที่ คงที่นะครับผม ไม่ไม่เป็นภาระหนักสำหรับตัว ไอ ซี มากเกินไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอซ่อมก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยมาเทสดูอีกรอบว่ามันจะรอดหรือมันจะเดี้ยงนะครับ ตัวโมดูล Class D นะเราก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เปลี่ยนนะครับ พวกนี้ไปนะครับร้อยชิป ไอ ซี ตัวนี้นะครับผม gate drive นะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเสียลงไปแล้ว เสียเวลายกมาอีกถ้ามันเสียนะครับผมเพราะว่าอันนี้จุดเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัว drive gate เลยนะสำหรับตัวชุดขยายนะครับผม งั้นผมก็จะยัดใส่ละนะฮะ ก็มารอลุ้นกันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวประกอบ ตัวนี้เข้านะครับ นี่สภาพนี้เหมือนเดิมนะครับผมทีนี้ สายไฟ นะครับผม เดี๋ยวเราจะจับสโคปให้ดูนะครับผมว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับสัญญาณ ที่เข้ามานะครับผม โอเคเดี๋ยวสโคปจับไว้ที่ตรงนี้นะผมเอาฝั่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่านี้มันตัวไดเกตนะมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ ต่อ MOSFET เข้าครบนะครับผม เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะประมาณนี้นะครับผมต่อไฟเข้านะครับ โอเคนะครับ ต่อไฟเข้าปุ๊บ นี่นะครับผม คือมันต้องมีการ trig นะครับผมเนี่ยนะ มันต้องมีการมา trig ตรงนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้เป็น self เป็นการสร้างความถี่แบบ ช่วยตัวเองนะผมคือมา trig ตรงนี้ก่อนมันจะได้มีสัญญาณรูปคลื่นพันนะครับออกมานะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ MOSFET เข้าครบลองดูนะฮะ รูปคลื่นหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับมันจะ work หรือเปล่านะครับ งั้นผมจะขอยัด MOSFET เข้ากลับเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ของใหม่นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปคู่หนึ่งก่อนนะครับผมถ้ามัน work เราก็ค่อย จัดการใส่ให้มันครบนะครับผม โอเคคู่นี้ก่อนเลย ถ้าจะแรงน่าดู โอเคครับ มาเทสเลยครับผมป้อนไฟเข้าปุ๊บ นะครับไฟเขียว นะครับรุ่นนี้คือ เดี๋ยวเราต้องเอาสัญญาณเพลงเพื่อป้อนให้มันกระตุ้น สัญญาณความถี่ให้มันเกิดขึ้นก่อนนะครับผมเพื่อให้ตัวเครื่องทำงานนะฮะมาเดี๋ยววัดไฟนะครับผมวัดไฟให้ดูนะครับ ไฟเลี้ยงเกต นี่นะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับผมมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูรูปคลื่นกันก่อนนะครับผม ผมจะใช้ตัว สโคปวัดนะให้ดูนะครับผม คีบจับตรงนี้ นี่นะครับจับที่ขาเกตนะผมดูรูปคลื่นนะครับ มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผม ที่เกตนะทีนี้ที่ออกจากตัวเกตนะครับผมจะให้ดูว่า พันมันสวยแค่ไหน นี่นะครับผมตรงดิ่งเลยนะครับแบบนี้คือใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับสามารถประกอบ อุปกรณ์เข้าให้ครบนะแล้วก็เทสได้เลยครับผมโอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเพราะว่า มอสเฟตทุกตัวนะครับผมใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราเหลือแค่การเทสนะผมอันนี้เดี๋ยววัดไฟให้ดูนะครับว่า ไฟเลี้ยงตัวชุดขยายเนี่ย เท่าไหร่นะ input ที่สิบสองโวลต์นะครับผม ไฟเลี้ยงชุดขยายอยู่ที่หกสิบเก้านะครับบวกลบหกสิบเก้าโวลต์นะครับ เนี่ยนะครับผม ก็ถือว่าแรงครับผมแรงแรงตัวนี้แรงจริงๆ โอเค เดี๋ยวมาเทสกันเลยครับผมตอนนี้ลำโพงต่อแล้วนะครับ ชุดขยายเสียง ชุดป้อนสัญญาณเสียงจากโทรศัพท์ก็เรียบร้อยนะครับผม เนื้อเบสนุ่มมากครับ ความถี่ก็จูนได้ลึกดีครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นแบบลึกๆนะครับ จูนความถี่ต่ำๆครับ เฟสไม่ร้อนนะครับผม ขอแค่มันไม่ร้อนนะครับผม เป็นพอนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการซ่อมตัวเครื่องเสียง Formula-X นะครับผมตัว พันห้าร้อย ตัวนี้นะครับผมที่เหลือก็เหลือแค่เป็นการประกอบนะครับผม แต่จุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคน เช็คนะครับผมก็คือไอ้พวก ซิลิโคนพวกไมก้าพวกนี้นะผม ก็ถ้ามันไหม้หรือว่าถ้ามันชำรุดเสียหายก็เปลี่ยนซะนะครับผม เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามหลังมานะครับผม ก็แนะนำไปแบบนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ การซ่อม Power Amp นะครับผม Class D นะครับผมอาจจะเป็นการซ่อมที่ยุ่งยากหน่อยนะครับผมแต่ว่า ก็คุ้มค่านะครับ สำหรับ เสียงที่ออกมานะครับผมแล้วก็ความดุดันนะครับอันนี้ยิ่งเป็น Formula-X นะครับผมเพิ่มความยุ่งยากไปใหญ่นะครับ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตาม รับชมกันมาตลอดนะครับผมทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะครับผม เราก็จะขอนำเสนอ ผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับถ้าใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่า แชร์เพื่อนคนอื่นได้ดูด้วยนะครับผมก็ ดีนะครับผมเป็นแนวทางการซ่อม หรือใครจะเอาเป็นอาชีพก็ได้นะครับผมสำหรับ วิธีการซ่อมแบบนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งมีทุกอย่างกดให้หมดเลยครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมมีอะไรเด็ดๆมาให้ดู คอยดูกันครับ เออ